จุ๋ยขอฟาดยอมรับผิดบ้างคงสง่างามกว่านี้ นางเอกสาวจุ๋ย-วรัทยาเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาแสดงความเห็นส่วนตัว เรียกร้องให้คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของประชาชน และอยากให้ออกมายอมรับความจริงบ้าง โดยสาวจุ๋ยได้โพสต์อินสตาแกรมว่าประชาชนคือชาติ คุณภาพชีวิตของประชาชน คือความมั่นคงของชาติ หาใช่อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเดียว ทุกชีวิตล้วนมีส่วนขับเคลื่อนบ้านเมือง ทุกสาขาอาชีพล้วนมีความสำคัญ โปรดจัดการจัดสรรสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ โปรดฟังเสียงประชาชน และโปรดทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง พร้อมแคปชั่นเพิ่มเติมว่า อะไรที่พวกเราประชาชนช่วยเหลือกันเองได้ เราก็ช่วยกันเต็มที่แล้ว เวลาที่ใช้ไปมันเกินพอดีแล้วหรือไม่ ยอมรับความจริง ยอมรับความผิดบ้าง ก็คงจะสง่างามมากกว่านี้นะคะ ความทุกข์ของคนมันมาก มองด้วยตาเปล่าสัมผัสด้วยใจก็รู้สึกแล้วค่ะ ให้กำลังใจคนไทยทุกคนที่เดือดร้อนเสมอ ขอโทษสำหรับคนที่เห็นต่างนะคะ แฮชแท็ก โปรดทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ขอขอบคุณอินสตาแกรมวรัทยาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ